โอ้ ถ้ามันเกินการควบคุมเนอะ ให้ทำยังไง
บ่แม่น ใครจะเป็นจังซี่อีกบ่ ไป ไปแล่นไล่หมาอีกไป อันนี้ก็ได้
หมาไม่อยู่
นั่น ใครไปวิ่งไล่หมาโดนแน่ ฉีดยาสามเข็ม
ฟิว ตอนเย็นสระผมด้วยนะ สระผมด้วยนะ
เอาก็สระเอง สระเอง
สระเอง อาบน้ำเอง บางทีก็อาบกับแม่ มันเล่นเหงื่อออกแล้วหัวมันแล้ว
ครูเห็นอยู่ วายุก็ชอบเหมือนกัน ชอบไปไล่หมาน่ะ ถูกไหม
ไม่ดูแผล
หนูมักเล่นแมลง มักเล่นนั่นเล่นนี่น่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
หมาวิ่งเหยียบขา
ฮะ
หมาวิ่งเหยียบขา
ถ้าหมามันบ่อยู่ซื่อๆ สิไปเฮ็ดจั่งใด
จากโรงเรียน จากบ้านเรา
บอกคุณครูจะบอกแม่ว่าหนูไปทำร้ายร่างกายหมา แล้วหมาก็เลย
ไม่